ไอ้พวกที่การันตีอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ไหว ดวงมันน่ะน่าจะต้องไปเข้า maintenance หน่อย นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังใจเห็นขนแม่งเริ่มลุกละวงการเริ่มสั่นคลอนละให้ลำให้รวยแล้วยังไงแล้วยังไง มันออกกี่ตัวสองเลยอ่ะบ้าบอ ไอคอร์สเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไลฟ์และวันนี้นะครับผมอนุบาลฟุกน้อยของเราก็ได้เดินทางมาถึงวันที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยก็ เราหนีไป4วัน <laughs> แต่ซื้อ stamina ไว้เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆตามไปแล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมีตัวละครตู้ใหม่เข้ามา2ตัวละครตัวแรกเป็นนาโฮอ่านว่าอะไรนาฮานาโฮตัวนี้ก็ความสามารถง่ายๆเลยอันแรกตีธรรมดาเปิดเกาะอันที่3ฟอสลดเกาะ ส่วนอันนี้ลบ buff และติดยา buff แค่นั้นเข้าใจง่ายๆตัวที่2เพื่อนๆอาจจะชอบนี่ครับลองมานั่งอ่าน skill ดูอาจจะมีความสุขก็ได้ก็หลักๆคือ <laughs> ส่วนที่กูจะอธิบายยังไงดี มันเป็นตัวแบบ support เล่นกับเกจเล่นกับเลือดส่วนการบิวเนี่ยจะบิวไปทาง max HP ตัวโมเดลเนี่ยก็สวยน่ารักเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ทำการเหมาแพ็คต่างๆนานามาเป็นที่เรียบร้อยในอีเวนต์ใหม่นะครับที่มาเนี่ยก็ทำการเหมาจนเกลี้ยงกริบไปเลยสรุปว่าเราตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด430 ใบอันนี้คือแย่สุดสัก5ตัวแต่จริงๆมีใบการันตีอีกนะมีใบการันตีอีกใบหนึ่งซึ่งตัวละครที่อยากได้นะครับตอนนี้จริงๆตัวหลักๆเนี่ยก็ขาดอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูด่านแล้วกันนะครับว่าเราค้างอยู่ด่านไหนบ้างนะครับผม Hyperlink ตอนนี้ติดเลเวล40หมดนะครับ quest ที่ต้องทำติดอยู่ในใบ เลเวล40นะครับผมเป็น quest เลเวล40ทั้งนั้นเลยคือมันไปต่อไม่ได้นะครับอาจจะต้องรอ stamina อีกสักนิดหนึ่งด่านที่จะอยู่นะครับก็จะเป็นด่านติด40อย่างที่บอกส่วนโดกิตอนนี้ลงฟาร์มอยู่ที่ฝันร้ายเนี่ยอยู่ที่ขุมนรกเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่เราขาดก็จะมีคลอสนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวใช้ได้ทั้ง arena แล้วก็ผ่านด่านอีกหนึ่งตัวละครที่อยากได้เหมือนกันตัว DPS ลองก็จะเป็นน้องก้าวหางอีกหนึ่งตัวละครนะครับแต่ตอนนี้ซิลมันยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่า รอได้แล้วก็อยากได้เยลลี่มาอัพเพิ่มด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับเอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับขออนุญาต roll แรก roll ละ100หรือเปล่า เนี่ยต้องรีบถ้าเรารีบผมเป็นคนเปิดกาชาเยอะมาตลอดนะครับถ้าเรารีบตรงนี้จบเลย roll แรกเรารีบปุ๊บมันตรวจจับเลย วันนี้แต่ว่าวันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ มัน skip รัวๆเลย มันเอาเรื่องอะไร ไป roll ที่2กดครับ ไอ้หยา my god เติบโตเนี่ยตัวนี้ถือว่าเติบโตปะเติบโตอยู่นะ เฮ้ยเติบโตนะ เฮ้ย ล้นเลย ต่อเนื่องเรื่องหน่อครับ ไอ้พวกที่การันตีอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ไหว ดวงมันน่ะน่าจะต้องไปเข้า maintenance หน่อย นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังใจเห็น และ เฮ้ย คมว่ะ นึกว่าเลือก ผมมือ ผม เติบโต เราเดินเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็น่าจะใกล้จบอนุบาล1ละแล้วก็ต้องบอกว่าช่องของเรามีการจัดทัวร์นาเมนต์แข่งขันบ่อยมากๆนะครับผมล่าสุดก็ได้รับผู้ชนะไปแล้วก็โพสต์ลงกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแจกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยในวันที่11นะครับจะมีการแข่งอีก1ครั้งนะครับผมจะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละหนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถกดติดตามนะครับผมทั้งข้อมูลข่าวสารไว้ได้จะได้ไม่พลาดการมาจอยอีเวนต์ของเราไปกันต่อ410ฝึกฝนฝีมือนะเพราะว่าตัวของผมเองก็ยังลงไม่ได้เลยนะครับรับ diamond ขึ้นตัวกูเองยังลงทัวร์กูเองไม่ได้เลย มิดมาเวล ข้ามเลยให้กูตัวเดียวแน่นอนไป มันไม่มีใครเขาการันตีกันหรอกเว้ยไอ้พวกที่การันตีคือแม่งมั่วโอเค เดี๋ยวค่อยคิดไม่ต้องรีบชิวๆอึ๊บ ยังไม่ได้ใช้เลยนะตัวนี้ใน RTA ก็ยังไม่ได้ลองนะเห็นบอกว่ามันกลางกันนั่นได้กลางโล่ ไม่เปิดแบบต่อเนื่องเปิดแบบต่อเนื่องคือคนร้อนคนรีบ ใช่หรือเปล่าแค่มึงข้ามนี่กูก็รู้สึกว่าแล้วว่ามึงรีบ เฮ้ย อาการมันแปลกๆไปปะ ชิวๆเลยครับชิวๆเลย เกลย เริ่มข้ามเริ่มดวงไม่ดีแล้วเห็นยังเชื่อผมยังม่วงขึ้นไปแต้มสักหนึ่งอันดีตัดรถตัดเลี่ยน อีกหนึ่งที หน้าโคตรขุน เอาเดตติ้งมาก็ได้นะเดตติ้งยังไม่เต็ม ขาด4เลยมั้ง โอเค มันมีจริงไหม ตัวทองมันมีจริงไหมในตู้นี้มีจริงใช่ไหม38 4ครั้ง มาแล้วนี่ไง มาแล้วนี่ไงเนี่ยผมบอกว่าอย่า skip ถ้า skip อะดวงมันโคตรสวย โอ้โห ระดับไหนกินมาม่าอยู่เลยเมื่อวานเนี่ยกดไหลย้อนเพราะมาม่าเนี่ยเมื่อคืนอร่อยมาก กินไปแบบ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แปลกๆละ อารมณ์เริ่มร้อน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่การันตี ยังเหลืออีก2ก็ยังดีจาก38เอาไป Ladies and gentlemen ฟอร์ดหมู่แอนเล่งเล่งหลายคนอาจจะดีใจเวลาได้ตัวนี้แต่ถ้าใครเคยดูผมขนแม่งเริ่มลุกละวงการเริ่มสั่นคลอนละไอเด็กโรลี่นี่ตามผมตลอดเลยถึงผมจะเป็นลุงอ้วนแต่ว่าผมก็ไม่ไอ้นี่นะไม่ใจง่ายนะแต่น้องตามไม่หยุดเลยดิ หวานเจี๊ยบพ่อจ๋าไปกันต่อ รู้กันนะ รู้กันรู้กัน <laughs> เริ่มเป็นคำที่ผมได้ยินแล้วรู้สึกขนลุกละแล้วตัวซ้ำแบบนี้เอาไปไหน อ๋อไม่ให้เลยถ้าเลยจากนี้ไปคือจะไม่ให้ละ ดูก่อนว่าไอดีเราเติบโตถึงขีดสุดแล้วยัง รู้กันนะไม่เอานะมิโอพอแล้วนะลูก โอเคเดี๋ยวพาไปเลี้ยงไอติม ไปกันต่อ แผ่นมันไม่อ่านนะดิ แผ่นทองมันไม่อ่านนะดิ ข้ามตัว เติบโตนะเติบโตนะ ชิวๆครับไม่ต้องรีบ ข้ามเลยใครไม่รีบก็ข้ามเลย ไปกันต่อ ให้ลำให้รวย เฮ้ยพอแล้วเว้ยน้องโอ้โห ม่วงตัวใช้เหลือเยอะมาก อย่าไปออกพวกตัวหลอนๆออกก่อนเลยครับ Ladies and gentlemen this is the 2 SSR on my roll ว้าวว้าวว้าว ใครอะเฮลคิทเช่นเหรอ ไอ้นี่ทำคุยได้เนี่ยเฮ้ยตัวนี้ทำอะไรได้ครับฮาคินเนี่ยเพิ่มเกาะสายถึก ให้ลำให้รวยโอเค มองในแง่ดีครับนิว โอเค มาใหม่อีกหนึ่งตัว ไปกันต่อ ให้ลำให้รวยแล้วยังไงแล้วยังไง มันออกกี่ตัวสองเลยอะบ้าบอ ไอคอร์สเหรอ เฮ้ย แฮกก่อลด damage 35โอ้ลดเกรดเหรอเว้ยเฮ้ย ใครครับเนี่ย ไอ้นี่ใคร 0.25 ซาเนีย อ๋อผมจำได้แล้วไอตัวแปะ dot กับชุบที่ผมชอบจำสลับกันดูดี ในสาย PVE เติบโต ไปอีก 5% เฮ้ย ตุกนะ อ๋อกดไม่โดน จบละ เกินไปเกมรักจานเกิน เด็กอนุบาลเขาก็มาโอมาดูแลกันหน่อยเราก็ไม่ได้เก่งกว่าใครเขา กด ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ลิลลี่เถอะสาธุลิลลี่มีแล้ว ถ้าจะซ้ำเยลลี่ได้จะได้แบบทำ damage ปิดไวๆไปครับ ให้ล้ำให้ โบะ มาตัวนี้มาผมได้กิน มาลีมาลีกาปื้อเลย เฮ้ยเราข้ามบ่อยไปปะวะ เรากดข้ามบ่อยไปอ่ะมันตีว่าเราใจร้อนแล้วอ่ะไอ้หนุ่มคนนี้หนุ่มใจร้อน35แล้วครับทำทรงเลือกทำทรงเลือกทำทรงทำซอ ม่วงเลยอ่ะม่วงเลยมันดูแบบไม่ค่อยลุ้นแล้วผมอยากให้มีฉากเปิดกาชาหลายๆฉากด้วยแม่งทำมาหลายๆ cutscene ได้ไหมวะมันจะได้แบบมีอารมณ์ลุ้นหน่อยอ่ะ อุ้ยไม่การันตี Ladies and gentlemen DC เดิมใครเอ่ย ตาสัญลักษณ์ฟังเสียง ตาสัญลักษณ์คือ เฮ้ยเฮียกูตกใจเห็นคาถาเล็กๆตัวเล็กๆแบบนี้ตาสัญลักษณ์ Ladies and gentlemen โอ้ยมา อุ้ย ก็โอเค โอเค 10,000เมื่อวานอุ้ยผมออก 0.25 หนักมากเลยว่ะหวานเจี๊ยบทำเลท70พอป่ะป่าที่เหลือไปใส่ขี้เอ็กแท็กไป ยิงแบบพะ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  เติบโตไปอีกหนึ่งบทเรียน แล้วก็ซัดตู้นี้ต่อ ของดี ของดีสายซอกแซกเว้ย รุ่นใหญ่เขารู้กัน เฮียวันนี้ต้องไปดัน skill 3ให้น้องตันแล้วล่ะ ไปต่อ เติบโต เฮ้ย ผมว่าเหลือไว้ผมว่า เฮ้ยซ้ำเย็ดแป้ สมาเรียวหยอ โอ้โหแล้วไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> จบเลยตัวแห่งอนาคต เฮ้ยแต่มันมาสองอันเนี้ย โอ้ย 0.25 เหี้ย เสียงที่คุ้นเคยเสียงผู้หญิงขนลุกนะเวลาได้ยินเสียงผู้หญิงตีมฟ้านี่ขนลุกตลอดเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปมันจะเยอะเกินไปสงสารตัดต่อกด เปิดหมดได้นะเกมไว้40พอดวงกำลังมาโอ้ยสุดเกินเพิ่งมาวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ก็ มีเด็กมาติดเหมือนเดิมครับ อยู่กันเป็นเพื่อนตลอด เฮ้บ กดสวิตช์ คลัชออน <laughs> นักลาดมีเมียเด็ก ลุงอ้วนนะเด็ ตัวที่3แล้วสกิปสูตรนี้รุ่นใหญ่เขารู้กัน เขาบอกกันแค่วงใน คอร์สคือจบเลย คอร์สคือจบเลยน้องฟังพี่ พี่เอามาแฮกแบบช่ำๆ เอาดีๆไอเด็กมันได้รู้จัก รู้จัก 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 ใกล้ละ เฮ้ยไม่คุ้น ไม่คุ้นก็เฮี้ยแล้วครับจบละ เกลืออีกหนึ่งตัว ไปครับ การันตีกันไปแบบคมๆมาตัวเดียวเลยส่งตรง import เอ้ยโอ้ซ้ำมาเนี่ย เฮ้ยเป็นสำนักงูอ่ะสำนักเดียวกับไอตัวเปิดเกาะไอ้นี่เลยอ่ะเปิดเกาะแสงมืดอ่ะหัวแดงอ่ะ Dating อันนี้เหมือนจะมี dating อยู่ถ้าจำไม่ผิดเพราะมัน fix แสงมืดใช่ไหม อันนี้มันมี dating ให้ลุ้นอยู่ ไปครับ มาเลยเหรอ ฟองเหรอ บ้า เอาดิ เฮ้ย เชียเลยมาซาชิกูจบละ โอเค ไม่ได้แย่ แถมไหม <laughs> แถมไหม ไปอย่าไปหยอง แล้วมาเลย ผมรู้ว่าพี่ๆ อยากจะเห็นหน้าน้องมิโอแต่ให้น้องพักเถอะครับ พักเถอะนะ พักชงกาแฟ เย็นๆสักแก้วหนึ่ง เอ้ยหลายแก้วให้พี่ๆ200ท่าน ที่วันนี้แวะมารับชมและอีก400นะครับ เฮ้บ คลอส พี่ๆจะยิ้มได้ พี่ๆยิ้มแต่น้องฟุกนี่สิ ไอ้ฟุกมันจะเอาคอส โอ้นี่ประกาศหาผู้รอดชีวิตออกไปตั้งเยอะ ลิงก์ออกไปไม่มีใครมาเลยอะ เฮ้ยรอบนี้แหละผมได้กิน แห่งความเกลือ ดูจบ3แล้ว skip อันนี้ของดีตลอด3แล้ว skip รู้กันแค่ในช่อง 1 2 3ของดี มาละ อย่าบอกใคร รู้ไว้แค่นี้เหยียบไว้ก่อนแก้เหยียบไว้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงผู้หญิง ไอ้น้อง ตาเอ๋โอ้โหกูคุ้นมึงอยู่เหมือนกันแต่ก็โอเค ไม่ทำได้อยู่แต่เริ่มเติบโตนี่เริ่มเติบโตโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะยาวไปหน่อย 20-30 นาทีแต่ไม่เป็นไรนี่ครับก็จัดกันมาแบบจัดหนักจัดเต็มอยากให้เพื่อนๆดูแบบ เต็มข้อเต็มเหนียวก็ฝากด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอให้สนุกกับ Etheria Restart ครับเจอกันครับสวัสดีครับ